หลังจากสงครามรัสเซียกับยูเครนเริ่มต้นขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง สหรัฐอเมริกา อังกฤษ และฝรั่งเศสเป็นแกนนำในการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจของรัสเซียอย่างหนัก และเมื่อเข้าสู่เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง รัสเซียกลายเป็นประเทศที่ถูกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจมากที่สุดในโลก ประเทศทางตะวันตกคิดว่าการบังคับใช้การลงโทษโดยการคว่ำบาตรเช่นนี้จะทำให้อัตราเงินเฟ้อและมูลค่าของรูเบิลรัสเซียลดลง ส่งผลให้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจย่ำแย่ลง และก่อให้เกิดความไม่พอใจจากประชาชนรัสเซีย จนในที่สุดรัฐบาลรัสเซียจะไม่สามารถอยู่รอดและล่มสลายในที่สุด อย่างไรก็ตามข้อมูลทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ ระบุว่าอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของรัสเซียในปัจจุบันนั้นสูงกว่าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วอย่าง จี เจ็ด และอัตราการเพิ่มขึ้นของค่าจ้างแรงงานอยู่ที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ขณะที่อัตราการว่างงานอยู่ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นภาวะเฟื่องฟูทางเศรษฐกิจที่เหลือเชื่อทางเศรษฐศาสตร์ ในวันนี้เราจะมาศึกษาว่าทำไมเศรษฐกิจของรัสเซียจึงกำลังเฟื่องฟูท่ามกลางสงครามและการคว่ำบาตรจากประเทศตะวันตกกันค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ ปัจจุบันทั่วโลกมีเพียงสองประเทศเท่านั้นที่สามารถดำรงอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาการค้ากับประเทศอื่น นั่นก็คือสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย ซึ่งเป็นประเทศที่มีความสามารถในการผลิตพลังงานและอาหารเพื่อเลี้ยงคนในประเทศได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นหลังจากสงครามเกิดขึ้น ศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยคอร์เนลของสหรัฐอเมริกา นิโคลัส เมลเดอร์ ได้ให้คำเตือนว่าการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียมีผลกระทบน้อยมาก และหากรัสเซียสามารถทนได้ในช่วงแรก รัสเซียจะไม่ประสบปัญหาใหญ่ นอกจากนี้ในช่วง หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมาการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจแทบจะไม่เคยป้องกันสงครามได้ แต่อาจส่งผลให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจทั่วโลกแทน แรงจูงใจเบื้องหลังคำพูดนี้มาจากทรัพยากรธรรมชาติมหาศาลของรัสเซีย รัสเซียเป็นประเทศที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ โดยเป็นอันดับหนึ่งของโลกในด้านการผลิตน้ำมันดิบอันดับสองของโลกในด้านปริมาณสำรองก๊าซธรรมชาติ ถ่านหิน เหล็ก และทังสเตน นอกจากนี้ยังเป็นอันดับหนึ่งของโลกในด้านปริมาณสำรองแพลเลเดียม ซึ่งเป็นโลหะที่มีค่าจำเป็นสำหรับการผลิตซิมิคอนดักเตอร์และเซ็นเซอร์ และยังมีทรัพยากรอื่นๆอีกมากมาย เช่น ทองแดง อลูมิเนียม นิกเกิล และไม้ ซึ่งส่วนใหญ่รัสเซียอยู่ใน สิบ อันดับแรกของโลก ตารางที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นตารางแสดงมูลค่าศักยภาพของการสำรองทรัพยากรธรรมชาติของประเทศต่างๆ สิบ อันดับแรกมีหน่วยเป็นพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งรัสเซียมีสำรองทรัพยากรธรรมชาติมูลค่ากว่า เจ็ดจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเมื่อเทียบกับอันดับสองอย่างสหรัฐแล้วมีอัตราสูงกว่าเกือบเท่าตัว ดังนั้นหากประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์และสามารถพึ่งพาตนเองด้านอาหารได้อย่างรัสเซีย จะต้องถูกทำลายโดยการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจจะสามารถทำได้หรือไม่ มีวิธีการหนึ่งนั่นก็คือการที่ทุกประเทศบนโลกนี้ร่วมกันปิดล้อมและกดดันรัสเซีย เมื่อสหรัฐและชาติตะวันตกประกาศมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อรัสเซีย แต่ดูเหมือนว่าอย่างน้อยประเทศที่เกี่ยวข้องทางด้านฝ่ายตะวันตก รวมถึงสหรัฐอเมริกาและยุโรปซึ่งมีความแข็งกร้าวต่อรัสเซียในทางทหาร ก็ได้เข้าร่วมมือการคว่ำบาตรด้วยทั้งหมด แต่แท้จริงแล้วประเทศที่มีความเกี่ยวข้องกับตะวันตกทั้งหมดมีส่วนร่วมในการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียด้วยหรือไม่ ก่อนอื่นให้ดูสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของยูเครนกันก่อนค่ะ ยูเครนในปัจจุบันจะไม่สามารถจ่ายค่าจ้างและเงินบำนาญให้กับข้าราชการและทหารได้ หากปราศจากการสนับสนุนจากประเทศตะวันตก ซึ่งนั่นหมายความว่าเงินสนับสนุนจากประเทศตะวันตกนั้นไม่ได้ใช้เพียงแค่ในการจัดหาอาวุธ แต่ยังต้องใช้จ่ายเพื่อค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรด้วย ดังนั้นหากปราศจากการสนับสนุนเหล่านี้ ยูเครนก็จะไม่สามารถทำหน้าที่เป็นประเทศที่ปกติได้ ดังนั้นประเทศยุโรปจึงได้ออกนโยบายลดภาษีสำหรับสินค้าเกษตรจากยูเครน เพื่อให้ประเทศยุโรปสามารถนำเข้าสินค้าเกษตรจากยูเครนได้มากขึ้น เพื่อช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจของยูเครน แต่ในกลุ่มประเทศยุโรปตะวันออกซึ่งมีสภาพเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนัก โดยเฉพาะประเทศโปแลนด์ ฮังการี เช็ก และสโลวาเกีย การที่สินค้าเกษตรจากยูเครนราคาถูกไหลเข้ามานั้น ได้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อเกษตรกรในประเทศเหล่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศโปแลนด์ ซึ่งดังที่เห็นในภาพอัตราเงินเฟ้อสูงถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้เกษตรกรในโปแลนด์เกือบจะก่อการจลาจลขึ้น สิ่งนี้ได้สะท้อนให้เห็นว่าแม้ประเทศในกลุ่มนาโต้จะให้การสนับสนุนทางทหารแก่ยูเครนอย่างจริงจัง แต่ในภาคของเศรษฐกิจแล้วกลับมีความแตกต่างระหว่างกันในกลุ่มของประเทศนาโต้แผนภาพที่เห็นแสดงให้ถึงประเทศหลักที่นำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซีย ซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักที่ทำให้รัสเซียดำเนินสงครามได้ หากไม่นับประเทศจีนอันดับหนึ่งและอินเดียอันดับสี่ ประเทศที่ติดอันดับสอง สาม ห้า หก และสิบสอง ล้วนแล้วแต่เป็นสมาชิกของนาโต้ ประเทศที่เคยวิพากษ์วิจารณ์รัสเซียอย่างรุนแรงและให้การสนับสนุนทางทหารแก่ยูเครนมาก เช่น เยอรมนีและฝรั่งเศส ก็ยังคงซื้อเชื้อเพลิงจากรัสเซีย ดังนั้นจะเรียกร้องให้ประเทศต่างๆร่วมมือกันลงโทษทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียได้หรือไม่ ทีนี้เรามาดูประเทศที่ได้รับประโยชน์จากสงครามยูเครนกันบ้างค่ะ แผนภาพที่แสดงให้เห็นถึงสองประเทศที่มีการนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากสงครามยูเครนเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง นั้นก็คือจีนและอินเดีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งปริมาณการนำเข้าของอินเดียที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั้น ในปัจจุบันอินเดียถือว่าเป็นประเทศที่ได้ประโยชน์มากที่สุดจากสงครามยูเครน และอินเดียได้รับประโยชน์อย่างไรจากสงครามนี้ เมื่อรัสเซียเริ่มขายน้ำมันดิบในราคาที่ถูกกว่าตอนปกติในช่วงต้นของสงคราม อินเดียก็ได้ซื้อน้ำมันดิบจากรัสเซียเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า และในปัจจุบันก็ได้เพิ่มขึ้นไปถึงปริมาณห้าเท่า โดยรัฐบาลอินเดียได้นำน้ำมันดิบที่นำเข้ามานั้นไปกลั่นเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงและผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมอื่นๆ เพื่อส่งออกไปยังยุโรป ตามรายงานของสื่ออินเดียในปี สองพั พันยี่สิบสาม การส่งออกเชื้อเพลิงของอินเดียไปยังสหภาพยุโรปเพิ่มขึ้นถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในลักษณะนี้อินเดียจึงกลายเป็นประเทศที่ได้รับประโยชน์ง่ายๆมากที่สุดจากสงครามยูเครน ประเทศที่ทำรายได้สูงเป็นอันดับถัดมา น่าประหลาดใจที่เป็นประเทศผู้ผลิตน้ำมันอย่างซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งทั้งสองประเทศนี้เป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมัน แต่เมื่อเร็วๆนี้ก็เริ่มนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียด้วย และทำไมประเทศผู้ผลิตน้ำมันจึงต้องนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียล่ะ เพราะประเทศเหล่านี้ได้นำน้ำมันจากรัสเซียในราคาถูกเพื่อใช้ในประเทศ และใช้ในกระบวนการผลิตน้ำมันของตัวเอง จากนั้นจึงส่งออกน้ำมันของตัวเองไปในราคาที่สูงขึ้น กล่าวคือพวกเขาสามารถผลิตพลังงานในประเทศให้ได้ในราคาที่ถูกลง และนำไปขายที่ราคาที่สูงขึ้นเพื่อให้ได้กำไรมากขึ้น เมื่อสงครามยูเครนยืดเยื้อ ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดได้แก่อินเดียที่นำเข้าน้ำมันจากรัสเซียในราคาถูก ซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ได้ประโยชน์เช่นกัน รวมถึงบริษัทผู้ผลิตอาวุธที่ผลิตอาวุธให้กับยูเครน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตก กำลังได้รับผลประโยชน์อย่างมาก บทความที่เห็นอยู่นี้แสดงให้เห็นว่าบริษัทผู้ผลิตอาวุธของสหรัฐและอังกฤษได้รับกำไรมหาศาลจากสงครามยูเครน ซึ่งหากดูราคาหุ้นของบริษัทชั้นนำอย่าง Lockheed Martin ก็จะเห็นว่าราคาหุ้นได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมา นอกจากนี้ยังมีประเทศที่กำลังทำเงินจากการขายไมโครชิป ซึ่งเป็นหนึ่งในสินค้าที่ถูกคว่ำบาตรของรัสเซีย ไมโครชิปเป็นชิ้นส่วนสำคัญที่จำเป็นสำหรับการทำสงคราม เนื่องจากปัจจุบันถูกนำไปใช้ในอาวุธเกือบทุกชนิด เมื่อตะวันตกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจห้ามส่งออกไมโครชิปไปยังรัสเซีย ดังนั้นรัสเซียจึงหันไปนำเข้าจากจีน แต่ในช่วงเริ่มต้นของสงครามขีปนาวุธของรัสเซียล้มเหลวถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทั่วโลกเย้ยหยันอาวุธของรัสเซีย และสื่อของรัสเซียเองก็รายงานว่าไมโครชิปที่นำเข้าจากจีนมีอัตราการชำรุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้รัสเซียต้องแสวงหาแหล่งที่มาของไมโครชิปใหม่ ต่อมารัสเซียได้หาวิธีการใหม่ในการจัดหาไมโครชิปสำหรับการผลิตอาวุธ โดยใช้วิธีให้ประเทศในเอเชียกลางซื้อไมโครชิปมาแล้วมาขายต่อให้กับรัสเซีย หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีการใช้ไมโครชิปขั้นสูง เช่น PlayStation ของ Sony ในปริมาณมาก แล้วนำไปแยกชิ้นส่วนเพื่อนำมาขายเฉพาะไมโครชิป ประเทศที่มีบทบาทมากในธุรกรรมนี้ก็คืออาร์เมเนีย ซึ่งจากกราฟที่แสดงให้เห็นว่ามูลค่าการส่งออกของอาร์เมเนียไปยังรัสเซียเพิ่มขึ้นอย่างมาก หลังจากเกิดสงครามในปี สองพันยี่สิบสอง อาร์เมเนียซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปแล้วแยกไมโครชิปไปขายให้กับรัสเซียเพื่อทำกำไรเช่นกัน ดังนั้นตอนนี้เรามาดูสถานการณ์เศรษฐกิจของรัสเซียกันบ้างค่ะ กราฟที่เห็นในขณะนี้แสดงอัตราการเติบโตของ จี ดี พี ของรัสเซียในช่วงเริ่มต้นของสงครามในปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงกลางปี สองพั ยี่สิบสาม อยู่ในทิศทางลบ แต่ก็กำลังฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องและปัจจุบันมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ในด้านกำลังซื้อ พี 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 ของรัสเซียก็สูงกว่าประเทศอย่างอังกฤษและฝรั่งเศส อีกทั้งกราฟแสดงการเพิ่มขึ้นของอัตราค่าจ้างในรัสเซียก็ยังคงดำเนินสูงอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่หลังปี สองพันยี่สิบสอง และอัตราการว่างงานอยู่ประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าแทบจะไม่มีการว่างงานเลย ที่สำคัญกว่านั้นคืออัตราการใช้กำลังการผลิตของโรงงานอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมาก และมักจะแสดงว่าเศรษฐกิจกำลังเฟื่องฟู เหตุผลที่เศรษฐกิจของรัสเซียกำลังเฟื่องฟูในปัจจุบันนั้น น่าประหลาดใจที่เกิดขึ้นจากมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ เนื่องจากทุนภายในประเทศไม่สามารถไหลออกไปต่างประเทศได้ จึงมีการลงทุนภายในประเทศมากขึ้น และการที่รัสเซียเริ่มผลิตสินค้าเอง ทำให้เกิดการจ้างงานมากขึ้นและค่าจ้างสูงขึ้น การเพิ่มขึ้นของค่าจ้างนี้ถูกใช้ไปในกิจกรรมการท่องเที่ยวและการพักผ่อน ซึ่งส่งผลให้ตลาดภายในประเทศของรัสเซียขยายตัวมากขึ้นนอกจากนั้นเบื้องหลังของภาวะเศรษฐกิจที่เฟื่องฟูนี้คือการที่รัสเซียสนับสนุนทางทหารในสงครามยูเครนและธุรกิจอุตสาหกรรมทางทหาร ในปัจจุบันรัสเซียกำลังเติมกำลังทางทหารในสงครามยูเครนด้วยการใช้ผู้สมัครจิตอาสาเป็นหลัก โดยทหารเหล่านี้จะได้รับค่าจ้างเดือนละประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ดอลลาร์สหรัฐ และเมื่อเซ็นสัญญาว่าจ้างจะได้รับโบนัสจากรัฐบาลอีกประมาณ สองหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐรวมกับโบนัสเพิ่มเติมจากภูมิลำเนาของตนเอง ทำให้ในระหว่างการรับราชการหนึ่งปี พวกเขาจะได้รับเงินรวมกันทั้งหมดประมาณ หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ และผู้สมัครส่วนใหญ่เหล่านี้มาจากพื้นที่ที่ขาดการพัฒนา อย่างไรก็ตามเงินที่พวกเขาได้รับได้ไหลเข้าสู่เศรษฐกิจท้องถิ่น ทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ด้อยพัฒนาของรัสเซียก็ยังได้รับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเช่นกันแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์เศรษฐกิจจะฟื้นตัวดีแล้ว แต่ก็ยังมีคำเตือนถึงความเสี่ยงที่จะเกิดผลกระทบด้านลบต่างๆหลังสงครามจบลง ซึ่งประธานาธิบดีปูตินจึงได้แต่งตั้งนายเบลูซอฟ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ารัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ที่แต่งตั้งเมื่อเร็วๆนี้คือผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจเขาเคยดำรงตำแหน่งรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาเศรษฐกิจและการค้าของรัสเซียในช่วง สอง ปี ระหว่างคศสองพันหกถึงสองพันแปด และเคยเป็นที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจของประธานาธิบดีระหว่างคศสองพันสิบสามถึงสองพันยี่สิบ ซึ่งถูกมองว่าเป็นบุคคลที่ไม่ทุจริต ทั้งนี้การที่ประธานาธิบดีปูตินแต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมนั้นน่าจะเป็นเพื่อให้มีการควบคุมค่าใช้จ่ายด้านกลาโหมมากขึ้น และเตรียมรับมือกับปัญหาด้านเศรษฐกิจที่อาจเกิดขึ้นหลังสงคราม นอกจากนี้กลยุทธ์ของรัสเซียในสงครามยูเครนไม่ได้เน้นที่การใช้กำลังทางทหารขนาดใหญ่ และปฏิบัติการทำลายล้างตามที่ผู้บังคับบัญชาการทหารมักจะใช้ แต่จะเป็นการใช้การผูกขาดอุตสาหกรรมทางทหารและความเหนือกว่าทางด้านเศรษฐกิจเป็นหลักโดยใช้ยุทธวิธีสงครามยืดเยื้อเพื่อก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจแก่ยูเครน รวมถึงประเทศสหรัฐอเมริกาและยุโรปที่สนับสนุนยูเครน หากสงครามยืดเยื้อยาวนานขึ้น มีความเป็นไปได้สูงที่จะทำให้ประเทศในยุโรปแตกแยกกันเอง เนื่องจากเหตุผลทางเศรษฐกิจ เมื่อไม่นานมานี้การประชุมสุดยอดบริกส์ที่จัดขึ้นในรัสเซียได้ปิดฉากลงอย่างประสบความสำเร็จ และที่น่าสนใจคือได้มีการเปิดเผยการออกแบบของสกุลเงินบริกส์ออกมาด้วย ในช่วงเริ่มต้นของสงครามยูเครนมีความคิดเห็นมากมายที่คาดการณ์ว่าจะเกิดสงครามเย็นยุคใหม่ แต่เมื่อสงครามยืดเยื้อขึ้นและมีแนวโน้มว่ารัสเซียจะชนะ ความคิดเห็นนี้ก็ไม่ใช่สงครามเย็นยุคใหม่ แต่กลับเป็นการล่มสลายของระเบียบโลกที่มีสหรัฐเป็นศูนย์กลางและโลกกำลังก้าวไปสู่ยุคหลายขั้วอำนาจที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ แต่หากสงครามในยูเครนจบลงด้วยชัยชนะของสหรัฐอเมริกาและนาโตตามที่คาดหวังไว้ รัสเซียล่มสลายลงความเป็นไปได้ที่โลกจะเข้าสู่ยุคสงครามเย็นครั้งใหม่ โดยมีจีนเป็นคู่แข่งหลักก็สูงมากขึ้น แทนที่จะเป็นยุคหลายขั้วอำนาจ ดังนั้นสำหรับสหรัฐอเมริกาและประเทศนาโต สงครามในยูเครนจึงกลายเป็นสงครามที่ทำลายอำนาจของตะวันตก และเช่นเดียวกับที่กล่าวมาข้างต้น สงครามยูเครนมีทั้งกลุ่มคนส่วนใหญ่ที่ได้รับความทุกข์ทรมานจากสงคราม และกลุ่มน้อยที่กำลังรับผลประโยชน์จากสงคราม ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกสงครามตลอดประวัติศาสตร์ ตลอดประวัติศาสตร์ สงครามที่ดีหรือสงครามเพื่อความยุติธรรมไม่เคยมีอยู่จริง เช่นเดียวกับสงครามยูเครนในขณะนี้ ประชาชนทั่วไปและทหารที่เข้าร่วมสงครามเป็นผู้ที่ได้รับความทุกข์ทรมานมากที่สุด ในขณะที่มีเพียงกลุ่มน้อยที่กำลังได้รับผลประโยชน์จากสงครามนี้ และไม่เพียงเท่านั้น ประชาชนชาวยูเครนยังต้องเผชิญกับความยากลำบากในอีกหลายทศวรรษข้างหน้า จากการก่อหนี้เพื่อชำระเงินที่สหรัฐอเมริกาและฝ่ายตะวันตกให้การสนับสนุน ซึ่งบริษัทการลงทุนขนาดใหญ่อย่าง BlackRock ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการโครงการฟื้นฟูของยูเครน โดยพวกเขาอาจจะได้ครอบครองทรัพยากรและที่ดินอันอุดมสมบูรณ์ของยูเครน ดังนั้นมาลองดูว่าวุฒิสมาชิกสหรัฐลินซีย์ กราแฮมกล่าวถึงยูเครนอย่างไรกันค่ะ
Of critical minerals in, in Ukraine, they could be the richest country in all of Europe. I don't want to give that money and those assets to Putin to share with China. If we help Ukraine now, they can become the best business partner we ever dreamed of. That ten to twelve trillion dollars of critical mineral assets could be used by Ukraine and the West, not given to Putin and China.
Yeah.
This is a very big deal how Ukraine ends.
Mm-hmm.
Let's help them win a war we can't afford to lose. Let's find a solution to this war. But they're sitting on a gold mine to give Putin ten or twelve trillion dollars of critical minerals that he will share with, uh, China is ridiculous.
Yeah.
เมื่อท่านผู้ชมดูคลิปมาจนถึงตอนนี้แล้ว ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร เขียนคอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ สมัครสมาชิก ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ